เชงเก้นวีซ่าสามารถเข้า Andorra ได้ไหมพยายามเช็คแล้วแต่ไม่เจอข้อมูลเลยเฮ้ยพี่ก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหรอ อันนี้คือสภาพห้องที่เกาหลี
อยู่ติดกับบาร์เซโลนาสเปน
นั่นสเปนจริงด้วย
Andorra is not a member of Schengen แต่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อคืออย่างนี้คืออย่างนี้คืออย่างนี้
นี่ไง
Andorra ไม่ใช่สมาชิกของเชงเก้นแต่ตัวประเทศน่ะว่าถ้ามีวีซ่าเชงเก้นก็สามารถเข้าประเทศเขาได้มัน same same กับตอนที่เราไปโรมาเนียบุลแกเรียหรือโครเอเชียในปีก่อนๆซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ใช่เป็นสมาชิกของเชงเก้นแต่ว่าตัวประเทศน่ะเขาจะเอื้อให้คนที่มีวีซ่าเชงเก้นเข้าได้คือเป็นกฎของประเทศเขาเอง
รวบรวมข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ใน gonoguide dot com slash schengen ขีด visa
ประเทศนอกเชงเก้นที่ใช้วีซ่าเชงเก้นเข้าได้มีแอลเบเนีย เก้าสิบ วัน แอนติกัวแอนด์บาราคูดาน่าจะอยู่อเมริกาใต้นะบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาโคลอมเบียอันนี้ก็อเมริกาใต้นอร์เทิร์นไซปรัสก็คือเป็นเขตแดนของตุรกีจะอยู่ได้เก้าสิบวันจอร์เจียพาสปอร์ตไทยอยู่ได้ปีหนึ่งอยู่แล้วจอร์เจียไม่ต้องใช้เชงเก้นก็ได้แล้วก็ยิบรอลตาร์ต้องเข้าทางสเปนก่อนแล้วออกทางสเปนแล้วก็กรีนแลนด์ซึ่งเป็นอาณานิคมเดนมาร์กก็ใช้เชงเก้นเข้าได้โคโซโวก็อยู่
กลัวเข้าเชง
ใกล้ๆแอลเบเนีย
กลัวเข้าไปแล้วกลับมาสเปนไม่ได้มันถ้าเป็น multi ยังไงก็ต้องเข้าได้
แล้วก็ที่เหลือก็เป็น Northern Macedonia Sao Tome and Principe อยู่ที่ไหนวะ <laughs> เซอร์เบียเออกะจะไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปสักทีตุรกี
ใช่ต้อง apply เป็น multi ไปเลยคือเราต้องมีแผนอะไอแผนเดินทางที่เราจะยื่นวีซ่าสมมติว่าเราจะยื่นวีซ่าสเปนใช่ป่ะทำแผนที่จะไป Andorra นี้ด้วยเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำแผนว่าให้กลับมาที่เนี้ยแล้วก็เขียนลงไปในจดหมายแนะนำตัวด้วยว่าเราตั้งใจจะไปนี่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 แล้วก็อันนี้ขอเป็นวีซ่า
อืม
multi ด้วยเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเอาแบบกันเหนียวเลยคือใส่ไว้ในแผนการเดินทางแล้วก็จดหมายแนะนำตัวด้วย